เรามาจาก
เราไม่ ออกมา ไม่ตกเลย อะไร
มึงมีเรื่องจะไปกับกูใช่ไหมอีสานน้ำมึงอีสานน้ำมึง
เออ
อ่าอ่าอ่าสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชม
ไม่ยังไม่ต้องมาแกงไม่ต้องมาดีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทักทายคุณผู้ชมมาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแอดท็อปปั๊บครับ
ผมเอ็มเคครับ
เอ็ม เค ซุกี้ใช่ไหมครับ
พ่อมึงตายครับ เอ็ม เคพ่อมังกรครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระพีโม
พีโม
กับงานตลาดนัดจิตอาสานะฮะ
ครับครับนี่
วันนี้เราจะมาพูดถึง พูดถึง อาจารย์
สินเฮียส
พีรศรี
ี
ศิลปะ
คุณต้องอยู่จากครึ่งไงมันเป็นศิลปะ
อันนั้นมันอาจารย์เติมใจ ต่อกันเลยครับนั่งเลยครับ ผมเมื่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ขาดคนหนึ่ง บืบ ชื่ออะไรครับ เอฟซีเอฟซีเอฟซี
สติปปีเย็ดทุกอย่างอยู่เป็นคน
ไม่ใช่ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อสไปซี่
มึงลืมชื่อตัวเอง ไอ้ห่ามึงเปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปปี้เดี๋ยวก็ไปกี้เดี๋ยวก็เป๊ปซี่ไอ้นี่อะไรสไปซี่พ่อมึง
ไอ้เหี้ย จะบอกว่าเราอัดเราอัดมาสี่เทปชื่อแม่งไม่ซ้ำกันเลยสักเทป
แล้วก็ เราขอคนนี้ก่อนชื่ออะไรครับ
คิวครับ
คิวครับไหนบอกมึงไม่ออกสื่อไงครับ
อยากออกเลยครับ
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วห่วย
กูให้กู นิ้วนิ้วนึงยกไปขึ้นยกไปขึ้นยกไปขึ้น
มามาถ่าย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 
ให้ให้ให้
ไปไปครับ
ตากล้องนะตากล้องวันนี้เราจะพูดถึง
สุดยอด
บิดาแห่งวงการศิลปะร่วมสมัยของ
อินตาลี
ไทย
เหรอ กันหน้าตาอินตาลีขนาดนั้น
หน้าอิตาลีนะฮะแล้ว
ก็เขาคนอิตาลี
มึงมึงถ่ายหน้าเขาก่อนครับ นี่นะฮะ
พวกนี่ตั้งจังเลย
พวกคนมันขี้เกียจ
อาจารย์ นี่นะฮะ
เพลงทำควย
ถ่ายไปแล้วครับตอนแรก ถ้ารู้หรือเปล่า
อาจารย์ศิลป์วีระศรี
นั่งสบายนั่งเถิด
อาจารย์ศิลป์วีระศรีนะครับครับอาจารย์ศิลป์วีระศรีนะครับ
นั่งเถอะ กูรู้ไหมมึงนั่งนั่งเถอะ
รู้แล้วครับ
มึงรู้ไหมตากล้องกูเมื่อยอ่ะ
อาจารย์ศิลป์วีระศรีหรือเฟอร์เรโรลอเชอร์ครับ
แพงขนาดนี้
จำมาไว้นะครับจำใจหัวกระบาลมึงเลยครับว่าเขาคือเฟอร์เรโรลอเชอร์
มันแพ้ยิบหอย
ก็ละประมาณยี่สิบบาทไม่ใช่
กว่ามึงจะจบไม่ไม่ไม่สามอันอ่ะสามอันสี่สิบไม่ใช่ก่อนเลยยี่สิบ
สามอันสี่สิบสี่อันร้อยมาแล้วด้านหน้าด้านในสนใจซื้อหาเฟอร์เรโรลอเชอร์
ไอ้เฮียนี่บ่นแวะไปไอ้เหี้ยเถอะของว่าเขาเลิกเถอะ
ตั้งตั้งยังตั้งตั้งเสร็จยัง
จำไว้อีกรอบนึงครับ
ตั้งหรือยังให้มึงตั้งตั้งหรือยัง
อาจารย์ศิลป์
ให้สมาธิอยู่ อย่ากวน
อารมณ์โมโหไปเลยวะ
มึงทั้งได้ยังเนี่ยฮะ
ไอ้หวย
ต้องจัดรองเท้าใหม่
ไอ้หวย
ไอ้เหี้ย
เร็วๆ อ่าเรียบร้อย
เออ ไฟ
อาจารย์สิงห์เพียรศรีบุญจำใจกระโหลกกระบาลคุณผู้ชมเอาไว้เลยนะครับ
โอ้ยยับตีนเหรอ
ชื่อของเขาคือ โคลาโด เฟโลชีนะฮะ
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
ไปเข้ามา อ๋อ
มึงได้ข่าวมันเพิ่งไปฟรีไม่เหรอวะ ไป
มาแล้ววะ
พอดีแอดรอป๊อปนะฮะเขาไป
ตะกล้องมาแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ออกมา มาหมดทุกคนเลย เราถ่ายได้เราไม่เครียดหรอก
ไม่ไม่ท่านอาจจะสงสัยว่าคนตากล้องอยู่นี้เขาถ่ายกันได้ยังไง
มึงคุยกันเรื่องประวัติไปก่อน
ไอ้นี่ ไม่ขอคุย
แดกที่อะไร
ขออยากภูมิใจเสนอที่ตั้งที่กล้องมากเลย ใครมันคิดว่า จะบอกที่ตั้งกล้องเนี่ย เป็นไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วกล้องวางไว้เว้ย คิดได้ไงวะ มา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 ต่อต่อ
ไปแล้ว
เอาเพื่อนละ เอออาจารย์ศิลป์พยศรีเนี่ยเดิมชื่อคอยโก้
มึงอ่านออกปะเนี่ยโอลาโด
อะไรเนี่ย โอลาโดเฟโลชี
มึงอ่านออกปะเนี่ย
เออ
มึงอ่านออกปะเนี่ย
โคลาโดเฟโลชี
ตัวอังกฤษเปล่า
เกิดเมื่อวันที่สิบห้ากันยายน
ฮะ มึงพูดดีๆ
พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้านะครับ
ไม่
อะไร
ไม่อะไร
ตำบลปากน้ำจำพเอ้ยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ไม่ใช่ตำบลปากน้ำอำเภอบ้านวัดตำรวจ
ไม่ใช่
อันนั้นบ้านมึงใช่ไหม
อยู่ที่บ้านหกห้าวะ
จังหวัดโตเกียว
อันนั้น
เยี่ยตีนไม่แดกวะ
ประเทศประเทศอิตาลี
สัตว์ จังหวัดโตเกียวได้มึงไอ้เหี้ย
รู้จักประเทศกูไหม
อะไรวะ
ประเทศสระบุรี เออดีกว่าอะไรแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไปเหรอวะไปไปเล่นบอลดีกว่า
เอาเอาเอาดีแล้ว อาจารย์ศิลป์วีระศรีเนี่ย
ถ่ายเสร็จเรื่องเกี่ยวกับเลยนะ โอ้ เหี้ยอะไร
เป็นดาวฟอเรนนะ ขออนุญาตใส่ลงไป
ชาวป่านั่นเองปอย โอ้หลับ เข้าตากรรมการไอ้
ไอ้ห่าเขาเป็นดาวฟอเรนเขาเป็นเมืองแห่งศิลปะ
ว่าขอที่จะดู อ่าจบ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ผู้แห่งและการเราเครื่องดื่ม
เออ กูฟังกูไม่รู้เรื่อง เข้าเรื่องเลยดีกว่าแล้วครับ ตอนที่ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีเนี่ยได้รับราชการที่ไทย เรียกเอาเดินทางจากเรือ เรือโพดเรือ ในเวลาต้นเดือนมกราคมด้วยเพื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกหกหก แอคชั่น อายุได้เท่าไหร่ครับ
พูดไปก่อน
ผมพูดไม่กูพูดคนเดียว
กูแดกน้ำอยู่ พูดไปก่อน
ถึงน้ำดีกว่าเพื่อนเลย
แป๊บนึง
อายุสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดบ้าสามสิบเอ็ด
ไอ้ต้องเตนสิบสามเอ็ดห้อง
สามสิบเอ็ดปีนะครับ เอาละเรามาดูชิ้นโบแดงเลยกว่าโบแดงนี่คือไพ่นะโอ้เขาเล่นไพ่เป็นด้วย
ไปพ่อมึง ผลงานชิ้นโบแดงนะฮะของอาจารย์ศิลป์วีระศรี ง่ายๆเลย อนุสาวรีย์ทุกที่ที่อยู่ในประเทศไทย อาจารย์ศิลป์ พีระศรีเนี่ย เป็นผู้ออกแบบแล้วก็ตั้งหมดเช่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งใต้สะพาน
ได้สะพานอเนกประสงค์ใช่ไหม
ที่ อันประธาน เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ที่หนึ่ง ที่ที่น่าภูมิใจมาก ตรงนี้เลยตามมาครับ
เออ มาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดสถานที่เลย
เฮ้ยตากล้องอยู่นี่
โอ้โหมาแล้วตามไป
นู่นนะครับนู่น
นะฮะ
นะเห็นสีดำๆนะครับนั่นแหละ ประติมากรรมส่งเสริมการอ่านโรงเรียนอาจารย์ศิลป์ พีระศรีก็สร้าง
ฟังกูนะดูปากกูนะทุย
ไอ้ห่าไม่เข้ากล้องเอาใหม่ถุยใหม่
ทุย
ไอ้ห่าเดี๋ยวกล้องกูเสียราคาหมด
ตากล้องอยู่นี่ครับตากล้องตากล้องตากล้องอยู่
ไม่ไม่นานนะมันกูไม่ออก
ไม่คิดจะถ่ายตากล้องเหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตากล้อง
อ่า ลองจอบ
เออใช่ใช่
เราข้ามตรงนี้ก่อนยืนถ่ายเลย เรื่องของศาสนาไม่พ้น พระพุทธมณฑล นี่ถ่ายตรงนี้ป่ะนี่คือพระพุทธมณฑลฮะจำลองที่จำลองเพื่อจะจำลองว่านี่คือของจริงนะฮะ
ไปตรงนี้กันไม่ใช่ของปลอมแน่นอน
นี่จะทำเป็นแบบของจริงเลยนะฮะของจริง
ครับไม่ใช่ของปลอมเพราะมันคือของจริง
ไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่แค่ว่าจะทำเรื่องประติมากรรมอย่างเดียวการถ่ายรูป นี่ การถ่ายรูปอาจารย์ก็เก่ง
อือหือ
เก่งมากด้วยแล้วอาจารย์เนี่ย
มาดูบอลนะโอ้โห บอลเริ่มเปิดบอลแล้วตอนนี้
มึงเห็นบอล มึงนี้เดี๋ยว ถ่ายมังนี้มึงถ่ายมาทางนี้แอดกอนถือให้หน่อยครับ มานี่ มึงเห็นบอลสำคัญกว่าเพื่อนใช่ไหม
นี่ฮะโอ้โห
มึงไปอยู่ตรงนี้เลย
บอลนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆ
พูดยังไม่ทันขาดคำต่อ อาจารย์ศิลป์เนี่ยก็เป็นผู้ ก่อตั้ง โรงเรียน ศิลปากร
ว่าอ๋อ
หรือโรงเรียนปณีศิลป์ ซึ่งปัจจุบันเป็นโรงเรียนปัจจุบันเป็น
มันก็ มันก็เป็น
มหาวิทยาลัย ศิลปากร
เป็นสถาบัน
อยู่ใน
ศิลปากร
สังกัด ทบวงมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
กระทรวงกระทรวง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ทีนี้เรามี
แป๊บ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 
แต่ ว่า
รองเท้าบินได้ รองเท้าบินได้
จะออกรองเท้าแสดงรองเท้าบอกว่าจะออกไปแต่ขอบฟ้าแต่เมื่อทุย
จะเอาไปแต่ขอบฟ้า เกิดชัด
มาใกล้ๆครับขอขอมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่เราจะให้ดูนะฮะ อาจารย์ถ่ายไล่มาแล้วอาจารย์ศิลป์ พีระศรีเนี่ยถึงแก่กรรมด้วยโรคหัวใจและเนื้องอก
แต่แล้วว่าเขาทำบุญไม่เยอะเขามีกรรม
ครับครับ
ครับ
และโรคเนื้องอกในลำไส้
อันนี้ต้องรดน้ำต้นไม้นะฮะมันงอกมา
จ้ะจ้ะ เนื้องอกในลำไส้ที่โรงพยาบาล
นี่แหละ
ศิริราชหรือโรงพยาบาลศิริราช ไอห่ารอเรือมันงอกมาจากไหน
มันรดน้ำต้นไม้มา
สงสัยไอ้รอเรือตัวเนี้ยไอ้รอเรือตัวเนี้ย มันงอกมาจากไอ้โรคนี้แหละไอ้โรคเนื้องอกในลำไส้เนี่ย มันงอกออกมาจนเป็นรอเรือ
แมงใส่ปุ๋ยได้ไหมเนี่ยแมงงอกมาได้
ส้นตีน เมื่อเมื่อคืนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ แด
ทุย
แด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 ถึง
ทุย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  ไอ้ทุยเอ้ย
สิบสี่พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย
อ่า
ห้า ถ้าเรานับ กับปัจจุบันแล้ว อาจารย์ศิลป์พีศรีเนี่ย
เดี๋ยวจะพีสิ
ไออาจารย์ศิลป์พีระศรี
ใช่เหรอ เออจริงอ่ะพี่
ผมชอบจำผิดทุก สีอาจารย์เนี่ย ได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว
หลายปี
ห้า ห้าสิบ สองปีแล้ว
เหรอ
โอ้โหสักคำนวณให้
เออใช่ใช่ใช่
คำนวณเรียบร้อยห้าสิบสองปีแล้วนะฮะ รวมอายุตอนเสียชีวิตได้ หกสิบเก้าอ่ะ
เก้าปีเจ็ดเดือนเนี่ยยี่สิบเก้าวันอะ
ยี่สิบเก้าวันจุดสงสัยที่สองมึงใส่อีกหนึ่งอีกวันสองวันก็ได้มึงก็ครบแล้ว
เออเนี่ย
ก็อาจารย์เกิดวันที่เท่าไหร่อาจารย์เกิดวันที่สิบห้า
จำไว้ดีๆนะ เนี่ยท่านได้อุทิศตนเนี่ยให้กับราชการเนี่ยเป็นเวลาที่สามสิบแปดปีสี่
สามสิบแปดปีสี่เดือนจำไว้
จำไว้เลขท้ายสามตัวออกแน่นอน
สามแปดสี่
สี่
ถุย
น้ำไม้แม่งออกจริงเว้ย
สามสิบแปดปีสี่เดือน
มีด้วยมีนี่ด้วย
นะนะฮะนะฮะ
ดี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 
มาออกมาขอขอบคุณข้อมูลและภาพประกอบอันสวยงามทั้งสิ้นจาก
แกคำบิดบิด
และคำผิดผิดที่เฮี้ยจริงๆโรงพยาบาลศิริราชหรือโรงพยาบาลศิริราชจาก มหาวิทยาลัย ศิลปะมังก
บัง
ร
บอลดูยี่ดิ
หรือมหาวิทยาลัยศิลปากรฮะ
อืม ยืน ยืน ลุกกันยืน ตากล้อง
ตากล้อง
เดี๋ยวแม่งจะได้อัดใหม่เพราะไอ้เหี้ยเนี่ย ตากล้อง โอ้ไอ้เหี้ย ไม่ถึงแบบ
มึงจะให้จะให้กูเอาแบบเมื่อวานไหม
ฮะ ยังไง
มึงจำเมื่อวานได้ไหม เอาแบบนั้นไหมอ่ะเลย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 
อืมไอ้เหี้ย
นะ เรามีคำคม ข้อคิด ของอาจารย์ศิลป์ที่เป็นข้อคิดที่สุดยอดจริงๆเป็นเป็น
ยอดมาก
ข้อคิด ประจำใจของอาจารย์ศิลป์
มันช่างสุดยอดมากเลยนะฮะ มาก่อน
เป็นภาษาอิตาลีหรือภาษา
It's time
หรือภาษาอีกาลีนะฮะ
จะเตะมึงมากเลย
อีกาลี As longer vita belli
ไทย
เบวิศิลปะยืนยาวชีวิต สั้น
สั้นใช่ครับมันสั้น
นะฮะรายการสาระ PMO ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้ว
The end the end
ยังไม่เอ็น ยังไม่จำไว้ครับ ถึงแม้ยังไม่ยังไม่วายปลายชีวันไม้จิ้มฟันแทงเหงือกก็ยังเสือกตายได้นะ
ก็ยังมี
ลาไปก่อน
เพื่อ
สวัสดีครับ